นกกระจอกกับแมงมุม แมงมุมหิวโซตัวหนึ่ง เฝ้ามองดูนกกระจอกที่กำลังไล่จับแมลงตัวเล็กๆกินเป็นอาหาร มันจึงคิดว่าใยแมงมุมของมันนั้นสามารถจะดักจับนกกระจอกเอาไว้ได้ เจ้าแมงมุมเร่งชักใยให้หนาและกว้างที่สุดอย่างรวดเร็วเท่าที่จะทำได้ เพื่อหวังว่าจะจับนกกระจอกกินเป็นอาหาร ซึ่งจะทำให้มันอิ่มหนำสำราญไปได้อีกหลายวัน เมื่อเจ้าแมงมุมสร้างตาข่ายดักจนเสร็จ นกกระจอกก็บินเข้ามาชนใยแมงมุมของมัน และบินทะลุได้อย่างง่ายดายทำให้ใยแมงมุมทั้งหมดขาดวิ่นลง เมื่อเจ้าแมงมุมเห็นเช่นนั้น มันจึงกล่าวกับตนเองว่า เออ ข้าช่างโง่เสียจริงนะเนี่ย เชื่อว่าจะดักจับนกกระจอกนี่ได้ อ้ายโง่เขลาเสียจริงเรา จากนั้นมันจึงกลับไปซ่อมแซมใยของมันเพื่อดักจับแมลงกินเป็นอาหารตามเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าพยายามทำในสิ่งที่เกินกำลังและความสามารถของตน